ตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้ดี เรา เกิดมาในโลกนี้ ก็ให้นึกว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี นี่ก็เคยพูดเตือนอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่เกิดมาเล่น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อความรักความใคร่ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆ แต่เพียงเท่านี้ ถ้าบุคคลใด เกิดมาเพื่อ ผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้โดยส่วนเดียวแล้ว ชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าใครๆก็ย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่า กามคุณทั้งห้านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แม้ว่าใครจะผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเท่าไร มันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นเป็นสาร เพราะบรรดารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลาย มันก็มีอยู่ในตัวนี่หมดแล้ว ไม่ใช่มีแต่ภายนอกนั้น รูปก็ได้แก่รูปร่างกายทุกส่วนนี่ เสียงอันนี้เสียงคำพูดคำจาต่างๆนี่ นี่มันก็มีอยู่ในนี้นี่ กลิ่นอย่างนี้นะ มันก็มีอยู่ในนี้ในกายนี่ รสก็มีอยู่นี้ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีอยู่ในนี้ ลองคิดดู จะมีอยู่ที่ไหนล่ะ มันมีอยู่ในนี้แล้ว ทีนี้เมื่อเรามาเพ่งดูในนี้ เห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่ สดสวยงดงามอะไรเลยอย่างนี้ เมื่อมันเห็น รูปอันนี้มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่สวยไม่งามแล้วรูปอื่นมันก็ไม่สวยไม่งามเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกัน เสียงกลิ่นรสก็ดีสัมผัสทั้งหลายก็เหมือนกัน เมื่อเห็นในนี้มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอะไรแล้ว ภายนอกนู่นมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเหมือนกัน เมื่อเห็นในนี้ว่าไม่เป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจอะไรเลย อย่างนี้นะมันก็ต้องเห็นสิ่งภายนอกนู่นไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเหมือนกันนะ แต่ว่าทำอย่างไรได้ ไหนๆมันก็ได้เกิดมาแล้ว ได้มาอาศัยอยู่ขันธ์ห้านี่แล้วจะฆ่าตัวตายเสียอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้อง ก็เป็นกรรมเป็นเวร เมื่อบุคคลมารู้อย่างนี้แล้ว ก็ต้องพิจารณาเห็นว่าการที่เราได้ขันธ์ห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี่นะ บุญกรรมตกแต่งให้มา เพื่อให้เราได้สร้างบุญบารมีเพิ่มเติมของเก่า ให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับ จนกว่ามันจะเต็มบริบูรณ์ คนเราเนี่ยถ้าบุญถ้าสั่งสมบุญไม่เต็ม บริบูรณ์ตราบใดแล้วก็ จะไม่ยุติลงได้เลยการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้นะ ก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ร่ำไปอยู่งั้นแหละ เรียกว่าเราท่องเที่ยวเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เพื่อให้มันเต็ม แต่ว่าบางคนก็ลืมตัวแบบนี้นะ ตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบารมี นึกไม่ได้ ก็เลยเมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียว ดังที่เราเห็นกันอยู่นะบางคนนะ ไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลย ไม่สนใจในการที่จะละความชั่วทำความดีอะไร ก็อยู่ไปกินไปตามยถากรรมอย่างนั้นมีอยู่ถมไป เนี่ยเรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะ มันลืมเหตุปัจจัยของชีวิต มืดแปดด้านเอาจริงๆไม่รู้ว่าตนเกิดมาเพื่ออะไร ไม่รู้จุดประสงค์เลย นั่นแหละ ทีนี้ผู้ที่ เคยมีสติสัมปชัญญะ เคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนู่น พอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหละมันมามันมาเตือนใจ ให้ระลึกได้ ให้ระลึกว่า เออนี่เราเกิดมานี่ เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี บุญบารมีที่เราทำมานั้นมันยังไม่เต็มมันยังน้อยอยู่ จำเป็นที่เราจะต้องพยายามสร้างบุญบารมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเรา แล้วก็ในขณะเดียวกันนะ สิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษเราจะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลย จากไม่สะสมมันไว้ขึ้นชื่อว่าบาป เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์ อันผู้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้นับว่าโชคดีเหลือเกินนะ นับว่าเป็นคนมีมงคล อยู่ในตนมากมายทีเดียวแหละ เพราะว่า ผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศล ให้มากขึ้นในตนของตน ในเวลาที่มีชีวิตเป็นอยู่เนี่ย เพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินนะ ถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดีไม่รีบเร่งละความชั่วแล้ว ก็จะไม่ได้ทำเลย พอแต่อ้างโน้นอ้างนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็ ไปไปหน่อยหนึ่งความตายมาถึงแล้วก็แล้วเลย ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลแล้วไม่ได้ละความชั่ว ความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไรมันก็ติดสอยห้อยตามก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีก ไอ้อย่างนี้แหละ มันจึงน่าเสียดายนะคนเราถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้นะ ผู้ใดรู้ตัวได้แล้วอย่างนี้ มาสำรวจกวดดูตนของตนนะ เมื่อไม่เห็นว่า ความชั่วอันใดมีอยู่ในจิตสันดานของตนนะ อย่างนี้แล้วก็เพียรพยายามละให้มันหมดไปสิ้นไปจากจิตใจให้ได้ นี่นับว่าเป็นวาสนาของผู้นั้นเลย ผู้นั้นเกิดมาเพื่อชำระล้างตัวเอง ที่สกปรกมัวหมองมาแต่ชาติก่อนนู้น ให้เป็นคนสะอาดสะอ้านนี่ นั่นแหละเราเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นน้ำสำหรับล้าง กิเลสอันมันทำให้ตนเองมัวหมองมานั่นน่ะ เช่นอย่างเอาทานการให้การบริจาคนี่เป็นการเป็นน้ำสำหรับล้างความโลภความตระหนี่ หวงแหนต่างๆออกไปจากจิตใจเนี่ย เอาศีลหรือเมตตากรุณาธรรม นี่เป็นน้ำสำหรับล้างความโกรธความพยาบาท ต่างๆให้ออกไปจากจิตใจนี้ ไอ้ความโกรธความพยาบาทต่างๆหมดนี้ บุคคลจะไปเอาสิ่งอื่นมาล้างนะมันไม่ได้นะไม่ได้ มันไม่ออกละมันไม่ยอมออกจากจิตใจเลยถ้าไปเอาสิ่งอื่น จะไปเอามนต์กลคาถา อันวิเศษใดๆในโลกนี้ก็ตามเลยมาสาธยายมาบริกรรม เท่าไรนี่ความโกรธมันหาได้เบาบางไหม เพราะว่ามันคนละเรื่องกัน อย่างนั้น ก็ควรพากันเข้าใจ เนื้อหาแห่งความโกรธ ให้ได้ ความโกรธนี่ มันหมายความว่าไง เนื้อในใจความ ความโกรธนี่ก็คือ คือจิตใจที่ปราศจากเมตตานั่นเอง ปราศจากความรักใคร่เอ็นดูนั่นเอง นั่น ความโกรธนี่ก็หมายเอาความ ที่จิตใจหวังก่อความพินาศให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าสัตว์ตัวใดตัวหนึ่ง นั่นแหละเรียกว่าความโกรธนี่ เนื้อในใจความแห่งความโกรธนะ มันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจมัน มันมีความมุ่งหมายอยู่อย่างนี้ เราจะไปเอาคาถาอาคมอื่นมาสาธยายกำจัดมันจะไปได้ยังไงอ่ะ นั่นแหละ มันก็ต้องเอาความเอ็นดูกรุณานี่แหละมาลบล้างกันนะ มาโน้มจิตใจลงเพื่อความเอ็นดูสงสาร ในฐานที่เกิด มาแล้วเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เรียกว่าเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษมีชีวิตยั่งยืนอะไรอ่ะ เราเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายชั้นใดคนอื่นก็ แก่เจ็บตายเหมือนกันนะ ไม่มีใครจะ ยั่งยืนอยู่ในโลกนี้ได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะไปเบียดเบียนเขา จะไปทำลายล้างชีวิตเขา หรือไม่ก็ตาม รูปร่างอันนี้มันก็ถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกแตกดับไปเองมันเลย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องดำริที่จะไปทำลายล้าง ผานรูปร่างของใครตัวใครในโลกนี้เลยไม่จำเป็นนะ เพราะว่ามันมันมันจะแตกจะดับของมันอยู่แล้วนี่ ไม่จำเป็นต้องไปทำลายล้างมันเลย เพราะถ้าผู้ใดไปคิดทำลายล้างอย่างว่านี่มันก็เป็นกรรมเป็นเวร ตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้จบรู้สิ้น นี่มันต้องพิจารณาเห็นอย่างนี้มันถึงบรรเทาความโกรธความพยาบาทลงได้คนเรานะ อันนี้แหละนะว่าเป็นน้ำ อันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลย น้ำเมตตาน้ำกรุณา นี่ อันนี้เป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ในพระพุทธศาสนานี้นะ ดังนั้นนะทุกคนต้องดื่มต้องพยายามดื่มน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในใจ ไม่ใช่ดื่มไว้ในร่างกายนะดื่มไว้ในใจ นั่นแหละ น้อมเข้าไปสู่จิตใจให้ได้ ไม่ใช่ว่า เพียงแต่จำเอาตัวหนังสือ ไว้ได้เท่านั้นแล้วนึกว่าตนมีเมตตาธรรมอยู่ในใจแล้วไม่ใช่ เพียงแค่นั้นหนึ่ง ไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่นัก ต่อเมื่อเราโน้ม เอา คำว่าเมตตาธรรมอันนี้เข้าไปถึงจิตใจจริงๆในใจของตนนั้นนะ คิดมุ่งหวังว่าที่จะ พยายามทำตนให้เป็นสุขและจะช่วยผู้อื่นให้เป็นสุขเหมือนกันเท่าที่จะช่วยได้ ในใจนั้นไม่คิดที่จะทำลายล้างผลาญใครให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย แม้ใครจะแสดงตนเป็นศัตรูต่อตนก็ช่าง นี่ ความเป็นผู้ตั้งใจไว้อย่างนี้เสมอเสมอไป อย่างนี้แหละความโกรธความพยาบาทมันถึงเบาบางไปจากจิตใจได้ ใจก็จึงสงบแน่วแน่ ถ้าว่าใครยังสะสมกิเลสเหล่านี้ไว้ในใจแล้ว ใจนั้นสงบไม่ได้เลย มันจะต้องฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอยู่นั่นแหละ เพราะกิเลสนี่มันไม่ยอมให้ใจสงบนะ ลักษณะของกิเลส มีแต่มันปั่นใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้น อันนี้เป็นลักษณะของกิเลส อีก อีกลักษณะหนึ่งก็ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัว นั่นแหละ คนเรานี่ถ้าหากว่าจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วไม่มีความสุขเลย จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วหน้าตาก็หม่นหมอง ไม่ผ่องใสไม่เบิกบาน เป็นอย่างนั้น เพราะว่ากายกับจิตมันเนื่องกัน เมื่อจิตมันหมุนไปอย่างไร มันมีลักษณะอาการอย่างไร มันก็ทำให้ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะของจิตนั้นได้ เพราะว่าจิตนั้นมันมีมันมีอำนาจเหนือร่างกายนี้ มันเป็นอย่างนั้น แม้ความหลงก็เหมือนกันนะ เราก็ต้องเอาน้ำ คือ สติสัมปชัญญะนี่แหละเป็นน้ำสำหรับล้างความหลงให้ได้ ความหลงในที่นี้เนื้อในใจความแห่งความหลงก็หมายความว่า มันระลึกถึงเรื่องนั้นไม่ได้เลย หรือว่าระลึกได้แต่ว่าระลึก ไปในทางที่ผิด เข้าใจผิดไปในเรื่องนั้น โดยสำคัญว่าที่ตนเข้าใจนั้นเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่แล้วไม่ใช่มันถูกต้องมันเป็นทางไปสู่ทุกข์อย่างนี้นะ ท่านจึงเรียกว่าหลงนั่นแหละ ถ้าพูดกันอย่างให้ชัดๆลงไปอีกก็ ก็หลงยินดีหลงยินร้ายอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัส ต่างๆในโลกนี้แหละอันนี้เราเรียกว่ามันได้ความชัดเลยคำว่าความหลงนี่นะ เพราะว่า เมื่อบุคคลหายหลงแล้วนะ จักมองเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนี่ไม่เป็นสิ่งที่น่ายินดียินร้ายอะไรเลย เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วมันแปรปรวนมันแตกมันดับไป ไม่ไม่ใช่ของใครไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครเลย ไม่ได้อะไร ถึงแม้บุคคลใดจะส่งใจไปผูกไปพันไว้ ด้วยความยินดีก็ตามยินร้ายก็ช่าง ผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้ของเหล่านั้นเลย นี่เพราะเหตุนั้นแหละ เมื่อหายหลงแล้ว มันจึงเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้ขึ้นมาแทน ว่า เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแท้ๆรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆดังกล่าวมานี่ มันเป็นอย่างนั้นต้องศึกษาให้รู้ ความจริงนะจิตใจของคนเรามันคล้องอยู่ใน กามคุณทั้งห้านี่แหละอย่าไป อย่างอื่นใดเลย แม้จะเป็นนักบวชก็ช่างนะ หลีกออกจากกามคุณทางกายมาแล้ว แต่ใจนั้นสิ มันยังไปผูกพันอยู่อ่ะ นี่ต้อง เพ่งดูตัวเองให้มันเห็น นักบวชทั้งหลายนะ หรือว่าผู้ครองเรือนทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ไปเพ่งอยู่แต่ความพอใจในกามคุณ จนเกินขอบเขต อันเป็นเหตุให้ได้ล่วงศีลข้อที่สามที่ว่ากามเมสุมิจฉาจาร ไอ้เช่นนี้มันก็ก่อให้เกิดบาปอกุศลนี่ บุคคลผู้เพลิดเพลินในกามคุณเกินขอบเขต จะเป็นผู้ครองเรือนก็ดี มันก็นำทุกข์นำโทษมาให้ แต่ถ้ารู้จักพอดี ไม่ไม่ให้ล่วงศีลข้อ พุทธบัญญัติดังกล่าวมานั้น มันก็ ไม่เกิดโทษ เกิดทุกข์อย่างหยาบคายร้ายกาจ แต่มันก็ต้องให้เกิดโทษเกิดทุกข์ ในการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสาร อันนี้ แต่มันไม่ถึงกับไปให้เกิดทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้นหมายความว่าอย่างนั้น โทษแห่งกามคุณนี่นะ พ้นจากทุกข์ชนิดหนึ่งมันก็ไปติดอยู่ในทุกข์อีกชนิดหนึ่ง นี่มันต้องใช้ปัญญาคิดใคร่ครวญให้มันเห็น ผู้ครองเรือนทั้งหลายถ้าพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็จะไม่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณโดยส่วนเดียว จะหาหนทาง สั่งสมบุญกุศลฝึกฝนกายวาจาใจของตน ให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมลทินต่างๆหมายความว่าผู้นั้นตื่นตัวได้หายหลง และจะจะไม่ ยึดถือเอาบาปเอาโทษทั้งหลายติดตัวไปเลยแม้ว่า จะต้องเกิดอีกในโลกหน้าต่อไปก็จะไม่หาบเอาบาปเอาอกุศลต่างๆติดตัวไป จะเอาแต่บุญแต่คุณนี่แหละ เป็นยานพาหนะรองรับ ดวงจิตอันนี้ไปสู่โลกหน้า มันถึงจะมีความสุขได้ นี่ผู้ไม่หลงไม่เมา ผู้ตื่นตัว มันก็ต้องเป็นเช่นนี้แหละ ผู้ผู้ไม่หลงก็หมายความว่า รู้ได้เลยว่า จิตใจของปุถุชนคนเรานี่นะ มันมีทั้งดีทั้งชั่วหมักหมมอยู่ในใจนี่มา นับชาติไม่ถ้วนแล้วที่ล่วงแล้วมา ไม่ใช่มีแต่ดีล้วนๆแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ชั่วล้วนๆไม่ใช่นะ นั่นแหละ ไอ้ผู้ที่หายหลงหายเมาอย่างว่าตื่นตัวอย่างนี้แล้ว มาพิจารณาเห็นจิตใจตัวเอง มันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในนี้ ดังนั้นแหละจึงต้องมาภาวนา โน้มใจลงสู่ความสงบ แล้วใช้ปัญญาวินิจฉัยดู ว่าจิตใจนี่มันยึดเอาความชั่วไว้อย่างไรบ้าง นี่ มันก็เห็นแหละเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็มันก็รู้เรื่องตัวเอง รู้นิสัยใจของตัวเองว่ามันชอบยึดเอาความชั่วอย่างนี้อย่างนี้ไว้ เช่นบางคนน่ะมันเคยชอบโลภ เล่งเพ่งเล็งไปในสมบัติผู้อื่นบ้าง ในสามีภรรยาคนอื่นบ้าง เช่นบางคนก็มีนิสัยชอบโกรธชอบผูกโกรธไว้ในใจ อย่างนี้มันก็รู้ถ้าหากว่าปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะ บางคนก็ชอบหลงชอบเมาเข้าใจ ผิดไปเห็นผิดเป็นชอบไป เห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นบาปว่าเป็นบุญไปก็มี มื้อนี้ ถ้าภาวนาทำใจสงบลงไปแล้ว ใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาดู อุปนิสัยใจคอของตัวเอง รู้ได้แน่นอนเลยทุกคนย่อมรู้ตัวเองได้ ดังนั้นไม่ควรประมาท ควรพากันไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา น้อมเอาพระคุณทั้งสามประการมา ตั้งไว้ในจิตน้อมเอาบุญเอากุศลเอาความดีที่ตนทำมา ให้มาตั้งไว้ในจิตใจนี่ เมื่อบุญคุณนี่เกิดขึ้นในจิตนี้แล้วจิตนี้จักไม่กระสับกระส่ายไปทางอื่นเลย จิตนี้ถ้าไม่มีบุญมีคุณตั้งอยู่ภายในนี้แล้วมันมันว่าเว เออมันเมื่อมันว่าเวมันก็ต้องคิดสายไปนะ มันคิดสายไปหาที่พึ่งนะที่มันคิดไปนั่นนะ มันคิดสายไปหาที่พึ่งไปหาความสุข เออทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุขได้ นี่ เมื่อมัน มันมองไม่เห็นว่าความสงบจิตนี่นะเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมนี่ มันก็มองเห็นวัตถุสิ่งอื่นภายนอกนู่นว่าจักอำนวยความสุขให้แก่ตน เงินเหรอลาภยศสรรเสริญหรือ หมู่เนี้ย ถ้าตนได้สิ่งหมู่นี้มาแล้วตนก็จะมีความสุข พอมันคิดเห็นอย่างนี้แล้วใจมันก็เพ่งเล็งไปทั่วเลยบัดนี้เออมันเป็นงั้น ทีนี้ถ้าหากว่ามันน้อมบุญน้อมคุณนี้เข้ามาสู่จิตใจนี้ได้ มามองเห็นบุญเห็นคุณนี้ว่าเป็นสิ่งอำนวยความสุขให้ดวงจิตนี้ได้จริงๆอย่างนี้แล้วจิตมันก็อยู่แล้วมันก็ไม่คิด กระสับกระส่ายไปแสวงหาอะไรต่ออะไรภายนอกเลยทีนี้ มันก็สงบนิ่งอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่แล้ว ก็สบายก็อิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี้บัดนี้ แม้ว่าทรัพย์ภายนอกนั้นจะไม่มี มากมาย แต่เมื่อมีทรัพย์ภายในคือบุญกับคุณนี่แล้วมันก็อิ่มใจอ่ะ มันก็อิ่มแล้ว ก็สงบอยู่ได้ นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าการภาวนานี่นะ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ ก็จึงว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆสำหรับผู้ต้องการความสุข อันเป็นแก่นสารแล้ว ไม่ควรที่จะไปคิด ว่าอืมเรานี่ครองเรือน ไม่มีโอกาสที่จะได้มานั่งสมาธิภาวนา จิตใจก็ไม่สงบเพราะว่า อันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี มันต้องคิดต้องอ่าน หาอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ยมันจะเอาเวลาไหนมาภาวนาให้ใจสงบ นี่บางคนส่วนมากแล้วมันมันคิดอย่างนี้แหละ จึงเลยไม่สนใจเรื่องสมาธิภาวนาเลย นั่นเป็นความเข้าใจผิด ผู้ใดไม่สนใจสมาธิภาวนาผู้นั้นยิ่งได้รับความทุกข์ใจมาก เพราะว่าตัณหาความอยากไม่มีสิ้นสุดเลย ส่งเสริมมันเท่าใดมันยิ่งมากขึ้นไปเท่านั้น เมื่อความอยากมันมากเข้าไปเท่าใดความทุกข์ใจมันก็มากขึ้นเท่านั้น ไม่มีสิ้นสุดเลย แล้วเหลือแต่คิดเหลือแต่อยากได้แต่ไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าบุญวาสนาที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นมันน้อยไป ชีวิตนี่มันก็อยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้น ไม่ใช่ว่ามันจะไป ต้องการอะไรได้ตามประสงค์ นอกเหนือจากบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนมันก็หาเอาได้อย่างนี้ไม่ใช่ ถ้าหากว่าไม่อาศัยบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อน เป็นเครื่องบังคับชีวิตนี้ไว้แล้วไซ ใครๆมันก็ต้องรวยเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอลองคิดดู เพราะว่าต่างคนก็ทำการทำงานแสวงหาเงินทองเหมือนกันนะ แต่แล้วมาทำไมมันถึงไม่ร่ำรวยบางคนก็รวยอย่างนี้นะ นั่นแหละให้พึงเข้าใจว่า ชีวิตของคนเรานี่มันอยู่ในกรอบแห่งบุญแห่งกรรม ก็ใครทำบุญกุศลทำความดีมามากแต่ชาติก่อนนะ ผลแห่งความดีนั้นมันก็มาอำนวยให้เขาเจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศสรรเสริญ ความสุขกายสบายใจมีอายุยืนยาวนาน มีผิวพรรณผุดผ่อง มีรูปสวยรูปงาม อันโมนี้ล้วนแต่เป็นผลแห่งความดีที่เขาทำมาแต่ชาติก่อนทั้งนั้นเลย เป็นอย่างนั้นแต่ถึงอย่างนั้นคนผู้เช่นนั้นมันก็ยัง ยุติความอยากไม่ได้ดอก เขามีเท่านั้นแล้วแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้ภาวนาไม่ได้ห้ามใจ ไม่ได้สงบความอยากลงไปบ้างอย่างนี้ เขาก็ถือว่าทรัพย์ที่เขามีอยู่หันน้อยนิดเดียวเหมือนกันเนี่ย ไม่พอแก่ความอยาก มันยังอยากได้มากกว่านั้นเข้าไปอีก นี่พระพุทธเจ้าจึงเรียกว่า นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี นี่พระองค์เจ้าทรงตรัสภาษิตนี้ไว้ ตัณหาของมนุษย์เราเนี่ยตัณหาในใจนี่นะความอยากของจิตใจนี่นะ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทะเล ที่มีอยู่ในโลกนี้นู่นนะ ลองคิดดู มันก็เป็นความจริงแหละ เป็นความจริงทีเดียวเพราะว่าทุกคนย่อมรู้ดีนะ ได้หมื่นหนึ่งแล้วยังไม่จุใจนะอยากได้สองหมื่น ได้แสนหนึ่งแล้วยังไม่พออยากได้ล้านนี่นะ โอ้ยเงินแสนหนึ่งเอามาทำอะไรได้เพราะว่า ลงทุนค้าไปหน่อยหนึ่งก็หมดแล้ว ถ้าได้สักล้านหนึ่งยังชั่วหน่อย ท่านเมื่อได้มาล้านหนึ่งแล้ววันนี้เอาการค้าการงานขยายออกไปอีก จ่ายออกไปแอบเงินล้านหนึ่งไม่พอแล้ว มันก็อยากได้ สองล้านอยากได้สิบล้านเข้าไปนู่นนะบัดนี้ เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีสิ้นสุดความอยากนี่นะ ถ้าบุคคลห้ามจิตใจตัวเองไม่ได้แล้ว มันก็เป็นทุกข์เพราะความอยากนี่แหละ จะไปทำบาปทำกรรมใส่ตนเองมากก็ดีน้อยก็ดี อาศัยความอยากนี่นะเป็นมูลเหตุ แต่ความอยากนี่มันมีอวิชชาเป็นเพื่อนดังที่เคยพูดให้ฟังมานั่นแหละ มันมีความไม่รู้นะนะกำกับอยู่กับความอยาก เมื่อมันอยากไปในทางผิดทางเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนี้นะ เหตุนั้นนะความอยากนั้นจึงชื่อว่ามีอวิชชาเป็นเพื่อน ความอยากอันใดถ้ามีปัญญาเป็นเพื่อนแล้วนะ ความอยากนั้นมันจะ ดำเนินไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น อยากให้ตนมีความสุข อยากให้คนอื่นมีความสุข แล้วก็ไม่เบียดเบียนเขา แสวงหาเลี้ยงชีพโดยทางบริสุทธิ์ อยากให้ตนมีความสุขอันมั่นคงยั่งยืน อย่างนี้ก็ต้องภาวนาเจริญไตรลักษณญาณให้แจ่มแจ้งขึ้นในใจเสมอ เมื่อไตรลักษณญาณนี้มันแจ่มแจ้งขึ้นแล้วมันก็จะไม่ยึดไม่ถืออะไรอะไรในโลกนี้ อาศัยโลกอันนี้อยู่ก็อุปมาเหมือนอย่างน้ำมันอาศัยอยู่กับใบบัวหรือใบบัวอาศัยอยู่กับน้ำเท่านั้นแหละ ธรรมดาใบบัวอาศัยอยู่กับน้ำเนี่ยน้ำมันซึมเข้าไปในใบบัวไม่ได้เลย แต่ใบบัวจะอยู่ปราศจากน้ำก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าอยู่ห่างจากน้ำแล้วตาย แล้วใบบัวนั้นเจริญอยู่ในน้ำแต่ไม่ติดอยู่ในน้ำ ฉันใดมุนีผู้รู้ทั้งหลาย ท่านรู้แจ้งโลกนี้ตามเป็นจริงแล้วแต่ท่านก็อาศัยโลกนี้อยู่ แต่ท่านหากไม่ติดอยู่ในโลกนี้ หมายถึงดวงใจของท่านนั่นแหละไม่ติดอยู่ในโลกนี้ เหมือนกับใบบัว น้ำซึมซาบเข้าไปไม่ได้ก็ฉันนั่นแหละ ฉะนั้นพวกเราที่เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าผู้รู้ประเสริฐในโลกเนี่ย เรารู้อุบายรู้แนวทางอย่างนี้แล้วนะ ก็ควรฝึกจิตของตนนะ เข้าไปเรื่อยๆเจริญสมาธิเจริญปัญญาไปให้แก่กล้าไปเรื่อยๆ เช่นนี้แล้วจิตใจนี้มันก็จะค่อย ตั้งมั่นลงไป มีสติมีปัญญาปกครองอยู่ อารมณ์ที่น่ายินดีร้ายทั้งหลายก็จะซึมซาบเข้าสู่จิตใจนี้ไม่ได้ ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้